สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกๆคนจะสบายดีนะคะ <laughs> ถ้าไม่สบายก็สบายดีเถอะ มีแบบนั้นแหละ ก็ผ่านทุกด่าน ผ่านทุกบททดสอบ หรือแม้กระทั่งมีชีวิตอย่างมีความสุขในแต่ละวันนะคะ ปากำลังใจไปเสมอเลย วันนี้คลิปนี้ก็คือก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณ โอ้ยตาข้ามสเต็ปนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เดี๋ยวใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ความโกงโกงของตา โอเค ก็น้องตาเอาแมวไปทำหมันแล้ว แล้วก็รู้สึกแบบวันที่ทำอ่ะ ตาก็ค่อนข้างกลัวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ แล้วก็ทำได้สินะเรา <laughs> ความแข็งแกร่งนี้นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ โอเคค่ะ ตามีขายของ มีพวงกุญแจตัวอักษรไม่เกิน 8 ตัวนะคะ แล้วก็หินเสริมดวงเลือกได้นะคะ 69 บาทไม่รวมค่าส่ง คำว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจอีกหลายรูปแบบรวมถึงกำไลหรือว่าแหวนด้วย แล้วก็มีสำรับไพ่ 50 สำรับเท่านั้น ไม่ผลิตเพิ่มเป็นตาออราเคิลนะคะ 66 ใบ 350 กรัม 888 ไม่รวมค่าส่งนะคะ ด้านหน้าจะเป็นอีโมจิแบบนี้ มีแค่50สำรับมาล็อกตัวเลขกันได้ แล้วก็ ตามีขายคอร์สนะคะ ขายคอร์ส สอนไพ่ทาโร่แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวที่เป็นแบบออนไลน์ รวมถึงมีขายคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรัก ดึงดูดรักแท้กับดึงดูดเงิน เป็นคลิปสมาธิใน YouTube นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ 2323 นะคะ ตัวเลขก็จะเป็นแบบ Angel Number ทั้งหมดเลย มาดูสิคะ ตาขอดูก่อนจะไปดูว่าสิ้นปีเนี้ย ก่อนสิ้นปีนี้ อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณ มาดูกันก่อนว่า พลังงานของคน Random นี้เป็นอย่างไร อยากบอกอะไรกับตา อยากบอกอะไรคะ ขอดูหน่อย เป็นโรคชอบลายสก๊อตอะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็เข้าธีมปีใหม่นะคะ เราจะอยู่กันไปได้อีกกี่ปีนะ <laughs> ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะทุกคน แล้วก็อย่ายึดติด เราลงมาเล่นเกมใช่ปะ ถ้าคุณเชื่อนะ ฟังขำๆไป โห ทำไมไพ่ เมเจอร์เยอะนะคะ ราศีมีน เมษ ตุล The High Priestess กรกฎ แล้วก็ เมถุน ตุล กุมอะ ดาบ บางคนอยู่ในช่วงของ ความคิดบางอย่างไม่ค่อยมั่นคงก็ได้ มีความกลัวผุดขึ้นมา มีความไม่มั่นใจผุดขึ้นมา หรือการจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่ คุณ มีความรู้สึกลึกๆว่าผลที่ตามมา มันจะดีหรือว่าไม่ดี แต่ว่าตามองเห็นว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยค่ะ เป็นคนที่รู้ดีอยู่แล้วว่า คือมอบความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ เข้าใจทุกๆอย่างได้ แต่ว่า อาจจะมีความคิดในระดับลึก หรือว่าตอนนี้คุณโดนสะท้อนอะไรบางอย่างอยู่ อย่างที่ตาเคยบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ถ้าเรายังไม่แก้ trauma นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าแก้กรรมนั่นแหละ แล้วเรายังมีความทุกข์ใจเรื่องอะไร ยังปวดหัวใจแบบไหน อยู่ ยังมีความทุกข์เรื่องไหนอยู่ จะเจอเรื่องนั้น จนให้หลุดออกมาจากเรื่องนั้น ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ หนามยอกเอาหนามบ่งอะ เจอจนเข้าใจว่าอ๋อ ฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้หนึ่ง มีความไม่แน่ใจบางอย่างเกิดขึ้น สอง อาจจะมีความฝันบางอย่างที่ ให้คุณไปรับรู้อะไรบางอย่าง ในชีวิต ของอดีต ที่ผ่านมานะคะ หรือ อาจจะมีความคิดบางอย่างที่ คุณทำอะไรบางอย่างอยู่ที่เป็นกิจวัตรหรือเป็นวินัยอยู่ในชีวิตประจำวัน นะคะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิ เรื่องของการ ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ หรือกำลังเคลียร์ตัวเองบางอย่างในเรื่องที่ดูไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคน ถือศีลอะไรบางอย่างอยู่ไหมนะคะ ก็ประมาณนี้ เรามาดูกันเลยว่าก่อนสิ้นปีอะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณนะ ตาขอดูสำหรับนี้3ใบ อะไรคะ Student ตารู้สึกว่า คุณน่าจะได้ ความรู้อะไรบางอย่าง จากช่องทางที่คุณเสพ อาจจะมาจากหนังสือ อาจจะมาจาก YouTube ก็ได้ หรือ ช่องทางไหนก็ได้ที่คุณเสพอยู่ เนี่ย คุณจะเป็น มันจะเปิดโลกอะของคุณนะคะ หรือมุมมองในการใช้ชีวิตอะเปลี่ยนไปตลอดกาลก็ได้ เช่น เราคิดแบบนี้มาตลอด อยู่ๆเรา เข้าใจแล้วว่า แพทเทิร์นน่ะ คืออะไร เหมือนตาที่แบบ มันไปอีกแล้ว มันไปข้างบนอีกแล้ว มันไปอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันไม่เคยหยุดเลยอะ ความรู้อะค่ะ เนี่ย ก่อนสิ้นปีเนี้ย ความรู้เนี้ยจะเปลี่ยนชีวิตคุณ จะเปิดกว้างชีวิตคุณ จะทำให้คุณรู้ว่า เราไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมชาติเลย เราไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าโลกนี้เลย หรือความรู้เนี้ยจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะ คุณจะเป็นนักเรียน 3ใบ Gossip อาจจะเป็นไปได้ว่าไพ่ใบนี้นะคะ 1 ถ้าคุณยังสนใจ เรื่องราวซุบซิบ จากข่าว หรือคนอื่นเอาคุณไปซุบซิบ หรือคุณซุบซิบสำหรับบางคนที่เข้ามา คุณจะ no สน no care แล้วชีวิตมันจะดีมาก เช่น เขาจะคิดยังไงกับฉัน เขาจะรู้สึกยังไงกับฉัน คุณจะไม่สนใจ ใส่ใจกับเรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เหมือนกับอยู่ลู่วิ่งของตัวเองมากขึ้นนะคะ คือเหมือนกับ ไม่พูดคุยถึงคนอื่นไม่ดี ซึ่งปกติ คนเรามาเจอกัน คุณไม่ได้เป็นคนที่พูดคุยถึงคนอื่นไม่ดีอยู่แล้วนะ จากพลังงานที่ถ้าคุณมาเจอช่องนี้นะคะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้ที่จะบอกว่าคนอื่นก็จะเมาคุณ <laughs> ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่า ถ้าเรามานั่งแคร์ว่าคนอื่นจะพูดอะไรกับเรามันเสียพลังงานมันเสียเวลา ก่อนสิ้นปีนี้ สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณก็คือว่า 1 คุณจะไม่สน คุณจะไม่แคร์ ถึงมันจะมีเรื่องให้คุณต้องพูด หรือถึงคนจะมาพูด นะคะ เรื่องคนอื่น คุณก็จะรับฟังด้วยความรู้สึกที่เข้าใจ เราไม่ตัดสินหรือไปเมาส์กับเขาเพิ่ม เท่านั้นเอง เรื่องเนี้ยจะทำให้คุณเซฟพลังงานได้มากขึ้น ไม่สนใจเขา ถ้าเขามาสนใจเรานั่นเป็นปัญหาของเขา เป็นต้นนะคะ อีกใบหนึ่ง โอ้โห ทำไมมันสุดยอดขนาดเนี้ย เมสยา ไพ่ใบนี้ค่อนข้างลึก มันเป็น universe อะทุกคน เหมือนคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องทำอะไร หรือไม่ก็ฉันลงมารับใช้โลกนี้แบบไหนนะ ฉันเกิดบางคนบอก ฉันเกิดดาวอะไรนะ บางคนอยากรู้ แต่ว่าก็ไม่ต้องยึดอะไรทั้งนั้นนะทุกคน หรือ การปล่อย การช่วยเหลือคนอื่น การรับใช้มนุษยชาติ โอ้โห Humility เนี่ย เหมือนกับ การ ช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ค่ะ สิ่งที่จะเปลี่ยนคือคุณอาจจะโดนใครบางคนช่วยเหลือคุณ เพื่อให้คุณไปช่วยเหลือคนอื่นต่อ เหมือนกันน่ะ เวลาคุณเจอพลังงานแบบไหนอ่ะ มันจะมี layer ถูกไหม ตาพูดไปในคลิปก่อนหน้าเรามั้งที่บอกว่าบางคนเจอคน แล้วเราตัดสินเลย เรายังไม่ทันสัมผัสเลย เช่น เราเห็นเขาหน้าตาดุดุเราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่โอเค แต่จริงๆมันคือ layer เปลือก แต่คุณอาจจะเห็นข้างในว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นซะหน่อย มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ layer หรือว่าดวงตาที่คุณมองเห็นโลกอ่ะ มันจะเปลี่ยนไป ก่อนสิ้นปีนี้ แน่นอน นะคะ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไม่ให้ไปสนใจพลังงานต่ำๆอ่ะ มันเป็นความรู้บางอย่าง คุณคือนักเรียน คุณคือคนที่มา ผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างเท่านั้น คุณจะไม่อยู่ในลู่วิ่งคนอื่น ก็คืออยู่ในลู่วิ่งตัวเอง ซึ่งตาก็พูดเรื่องนี้มา ตลอดนะคะ เพราะว่าอยู่ลู่วิ่งตัวเองก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปแก้กรรมให้หมด <laughs> เรามีแบบไหนบ้างอะคะ เรายังด้อยค่าตัวเองอยู่ไหม เรายังต้องการให้คนมารักเราไหม เราทำงานของเราหรือยัง เราอยู่ในโหมด DF หรือ DM หรือ DF บวก DM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างลึกนะ แต่ว่าถ้าคนที่มาฟังตาเข้าใจ คุณจะเข้าใจ นึกออกไหม มันมีคนของเราเสมอ ตาเชื่อมั่นว่าคลิปของตาจะไปหา หรือว่าจะไปหาคนที่เขาเหมาะสมและคู่ควรเสมอเลยค่ะ โอเค มาดูกันต่อสิ ก่อนสิ้นปีอะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณน่ะ อาจารย์คุณจะมาเปลี่ยน ซึ่งเราอ่ะไม่ได้มีเฉพาะ Higher Self อ่ะ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับเราได้หรือว่าไม่ได้ อยู่ที่ว่ากายเราอ่ะ สะอาดไหม ไม่ใช่ว่าไม่อาบน้ำ ไม่ได้เกี่ยว หมายถึงว่า เรากินอะไร เราพูดดีไหม เราคิดบวกไหม เราใช้หัวสมองเยอะกว่าใช้ใจไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องปรับ กายอ่ะหลายอย่าง นะคะ โอเค มาดูซิก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณเพิ่มเติม ตาจะบอกทุกคนว่าขนลุกแป๊บนึง จริงๆเมื่อกี้ตาเปิดพลังงานใช่ไหม จริงๆไพ่อันเนี้ยอยู่ เห็นแล้ว แต่ตาไม่ได้เอาออก มา เป็นไงอะ แกไม่เอาออกเหรอตา <laughs> The Key อะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ความขยันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เห็นปะ คุณจะแบบ ทำอะไรบางอย่างอะ ขยันมีวินัยเป็นเด็กดีจังเลยตบมือ แป๊บนึงนะทุกคนไพ่เอียง โอ้คน Random นี้ดีจัง อ่ะเรียงสวยไหมเหยียบมาหน่อยไหมจึ๊บ จึ๊บ โอเค The Key ใบเนี้ยไพ่พิเศษเขาบอกว่า คุณอาจจะมีอาจารย์เยอะ คุณอาจจะรู้สึกสับสนว่าอะไรนะที่จะมาไขกุญแจประตูชีวิตของฉันในอนาคต ถ้าคุณไปเจอคนที่ถูกต้อง ถ้าคุณเป็นนักเรียนใช่ไหม คนที่ถูกต้องคุณก็อยากจะฟังเขาอะ หรือมันมีแรงต้านบางอย่างที่แบบ มันไม่จริงหรอก <laughs> เขามาสะท้อนคุณในสองรูปแบบ สะท้อนในรูปแบบแรกเข้าใจว่ะ ไปต่อ สะท้อนในรูปแบบที่สองคือต่อต้าน มีสองแบบ อีโก้อัตราทำงานละเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น เหมือนที่ตาบอกไง กรรมคือการกระทำ เราทำอะไรเอาไว้เราก็ต้องแก้ ยิ่งใครเจอมันหนัก แสดงว่าก็ ต้องแก้หนัก หนักในรูปแบบไหนไม่รู้ของคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเบาก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ตาจะบอกก็คือว่า ก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณใช่ไหมคะ กุญแจ คุณจะเป็นนักเรียนดีเด่นนะ ที่ได้กุญแจ มาไขอะไรบางอย่าง บางคนยังติดเรื่องของความรัก ยังรักตัวเองไม่เป็น ยังรักไร้เงื่อนไขไม่ได้ ยังต้องพึ่งพาคนอื่น ยัง ไม่อยู่ที่ตัวเอง 100% คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้กุญแจ ที่ถูกอาจารย์ ถูกคน คนที่มาแนะนำ คนที่มาบอกคุณ ให้คุณได้ปลดล็อกตัวเอง เหมือนกันเลย เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องการยึดติด เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นใหม่ บางคน จะเจอผู้คนที่มาผลักดันคุณน่ะ ที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ต้องมาทำงานร่วมกัน ต้องมาร่วมมือกันเนี่ย เจอคนที่เป็น แสงเหมือนกัน มีการคัดแยกนะ แสงไปอยู่กับแสง มืดไปอยู่กับมืด เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ตาบอกได้ว่า คุณจะอยู่ในพลังงานที่ถูกกลุ่ม ถูกฝา ถูกก้อน มากยิ่งขึ้น ที่คุณจะได้เจอ นะคะ เราไม่ต้องกังวล ถ้าเราเป็นคนที่ คิดอะไร รู้สึกแบบนั้น ทำแบบนั้น คุณ ไปต่อได้อยู่แล้ว คราวนี้เจอกลุ่มคน เจอเพื่อน เจอครอบครัวที่แท้จริง เจอคนที่จะผลักดัน คุณให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ให้เจอแสงของตัวเอง ให้คุณมี passion อยากทำงานนี้จังเลย อยากเรียนเรื่องนี้จังเลย ถ้าพูดในเชิงที่ไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานหรือจิตวิญญาณ คุณอยากเรียนสาขาเนี้ย คุณอยากทำงานตรงเนี้ยมาตั้งนานละ มันอาจจะเป็นบริษัทก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นงานอื่นก็ได้ คุณจะได้เริ่มต้น คุณจะได้ผลักดัน ได้เจอประตูของคุณ มันถึงแม้ว่าคุณอาจจะหลงทางมายังเจอประตูที่ไม่ถูกต้อง ยังยึดติดกับบางอย่าง แต่คุณจะได้รับการเฉลย ไปเรื่อยๆ ชีวิตอะค่ะ มันจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ คุณจะได้ไขเอากุญแจที่ถูกต้องอะไปไขประตูที่มันถูกต้อง สักทีก่อนสิ้นปีนี้ นะจ๊ะ เจอคนทำร้ายมาเยอะ จะโดนแก้ให้เจอจนกว่าคุณจะหลุดมา แล้วไปเจอคนที่ดีกว่าเดิม ทุกอย่างคือกระจก เราคือกระจก แต่เราเห็นไหม นั่นคืออีกเรื่องนะคะ สมมุติเราบอกว่าเราไม่อยากเจอคนเอาเปรียบ เรายังมีความตัดสินอยู่ คุณจะเจอจนกว่าคุณจะต้องปล่อยแล้วไม่รู้สึกอะไร คุณจะไม่เจออีก ฉันเกลียด คนเห็นแก่ตัว ก็จะมีคนเห็นแก่ตัวเข้ามา จนกว่าคุณจะปล่อยได้ มันคือเกมนะคะ ถ้าคุณเชื่อ คือตาโดนกับตัวนั่นแหละ ที่ตาพูดอะ โดยเฉพาะเดือนกันยานี่เจอคนหลายรูปแบบมาก มาดูสิคะ ก่อนสิ้นปีอะไรจะเปลี่ยนชีวิตคน Random นี้คะ หนึ่งถ้วย โอ้ยน่ารักจัง ไอติมโคนกระตุย <laughs> โอ้มีแต่การเริ่มต้นน่ะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งถ้วย หนึ่งดาบ The World พอแล้ว ปลดกระดุม มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกเลยนะทุกคน เจอสิ่งที่คุณอยากจะทำ เจอความ clear cut เจอความชัดเจน เจอโลกของตัวเอง คุณจะเปลี่ยน คุณจะมีความสุขง่ายๆ คุณจะมีความสุขมากกว่าเดิม คุณจะอยากทำสิ่งนี้แล้วคุณก็มีความสุข คุณจะชัดเจนว่าฉันต้องคิดแบบนี้ ฉันเลือกแบบนี้ ฉันไม่แคร์พวกนี้ ทุกอย่างจะชัดเจน โลกของคุณ คุณเป็น ศิลปินอะ โลกคือแคนวาสอะ คุณอยากจะระบายสีอะไรอะ ตอนเนี้ย คุณคิด แบบไหน คุณระบายสีแบบไหน คุณกำลังก่อร่างสร้างโลกของคุณน่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์แบบไหน ก่อนสิ้นปีนี้ ความคิด mindset ความสุข ไม่ต้องยึดติดกับอะไร ไม่ต้องยึดติดกับคน ไม่ต้องยึดติดกับทาง วัตถุ ไม่ว่าจะมีบ้าน รถ เงิน ไม่ยึดติดอะไรเลย อยู่เหนือขึ้นไปอีก โลกที่ มันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณมีความสุขวันนี้ได้เลย แล้วทุกๆอย่างจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณอยู่ขึ้นไปข้างบนน่ะ แล้วคุณมีความสุขได้เลย นั่นแปลว่าคุณเป็นอนันต์ สิ่งเหล่านี้ทางโลกอะค่ะ จะทำอะไรคุณไม่ได้ ถึงคุณจะไม่มีเงินในบัญชีอะ แต่คุณเชื่อว่าคุณรอดอะ คุณก็จะรอด ทุกอย่างมันจะผลักดันไปตามความ นึกคิด ความรู้สึก ความเชื่อ การกระทำของเราอยู่แล้วนะคะ เนี่ย เปลี่ยนโลกใหม่ ได้กุญแจด้วย ซึ่งตาไม่รู้ว่าแต่ละคนอยู่ใน part ไหนกัน แต่ว่าจับมือไปด้วยกันนะคะ ตาก็ต้องเจอบางเรื่องเหมือนกัน เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมทาง เป็น เขาเรียกว่าอะไร ถูกแล้ว <laughs> เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมทางกันไป จับมือกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไร ตาอยู่ตรงนี้เสมอ เห็นพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ feedback ก็ดีใจด้วยค่ะ ได้งานใหม่แล้ว ได้เลื่อนขั้นแล้วนะ ใดๆ ยินดีด้วยเสมอเลย มา ก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิต คน Random นี้เพิ่มค่ะ โอ้โห แม่ดุจังอะ พระแม่กาลี ถ้าเขาดุแปลว่าคุณจะต้องแบบ ต้องเชื่องช้าไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ยิ่งช้าใช่ปะ เนี่ย ขนลุกอะ ยิ่งช้าคุณจะโดน ให้เปลี่ยนเร็วขึ้น ยิ่งดื้อคุณก็จะโดนบังคับให้เปลี่ยนเร็วขึ้นนะ ใต้สำรับคือสติปัญญานะคะ หมายความว่าหมายเลข 92 18 40 13 แล้ว 38 เนี่ย คุณต้องเป็นนักเรียนที่ดี <laughs> คุณต้องเป็นนักเรียนที่ดี ก่อนสิ้นปีนี้อะไรจะเปลี่ยนชีวิตคน Random นี้ ครูบาอาจารย์คุณน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือใครก็แล้วแต่ ที่ เขาจะลงมาบีบคุณดุคุณ หรือสุมไฟ หรือให้คุณเจอบททดสอบบางอย่างที่ยังไม่ผ่านสักทีอ่ะ ให้มันจบสักที เพื่อให้คุณเริ่มสิ่งที่คุณควรจะเริ่ม หรือ soul plan ที่คุณตั้งมา soul contract นะคะ ตั้งแต่ day one น่ะ ตั้งแต่ก่อนจะลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือความเชื่อนะ คุณจะได้เริ่ม คุณจะได้เอาตรงเนี้ยไปสร้างต่อ ทำอะไรทำด้วยใจ ไม่ใช่ว่าต้องทำ อย่างเงี้ย เจอสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วทำจริงๆ ไม่ยืดเยื้อ ไม่เชื่องช้า ถ้ายังเชื่องช้าอยู่จะโดน โดน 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 อย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะ ให้อัตรานั้นน่ะ เช่น แต่ก่อนตาเป็นคนขี้เกียจใช่ปะ ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยตา นั่งอยู่บนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะโดนบีบ บีบ บีบ เช่น บีบว่า เออ ไม่มีเงินแล้วนะ จะไปทำไหม <laughs> แต่ก่อนเลยนะ หรือ บีบให้เจอปัญหาจนกว่าจะเอาปัญญามาหาทางออกเนี่ยค่ะ เอาภูมิปัญญามาหาทางออก หรือสติปัญญามาหาทางออก นี่คือการบีบของเขา บีบให้เจอเรื่องไม่ดีเพื่อให้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นก่อนสิ้นปีนี้ welcome welcome to การสุมไฟนะจ๊ะ ชีวิตคุณจะร้อนแรงดั่งไฟเออร์นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ไหววันไหนก็มาพิมพ์คอมเมนต์ได้ หรือไม่ไหวจริงๆก็มาดูดวงระบายได้นะคะ รักทุกคนเสมอค่ะ พี่ตาออราเคิลอยากจะแนะนำอะไรคะ ช้าไม่ได้แล้วจ้ะ จริง เหลือเวลาไม่ ช่างมันเถอะ ช้าไม่ได้แล้วจ้ะ มาดูซิ 4ใบ เอ้ย 3ใบพอ ชีวิตถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องมีการเคลื่อนไหว ขยับขยายเปลี่ยนทิศนะคะ เนี่ยเห็นปะ คุณจะเจอ เจอ แรงผลักดันหรือความโกรธ <laughs> ไม่ใช่โกรธหรอก เขาจะผลักดันให้คุณไปเจอประสบการณ์การสำรวจการผจญภัยเจอตัวเองหรือไป เริ่มบางอย่างได้สักที พิมพ์เขียวนั่นแหละ ผลักไปเจอพิมพ์เขียวหรือไม่ก็ การเดินทางใหม่นะ ไปสำรวจตัวเองนะ ไปผจญภัยแบบใหม่นะ อาจจะมีอารมณ์ที่มันไม่ดีบ้างเกิดขึ้นกับคุณมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่คุณจะก้าวข้ามมันได้หรือเปล่า จนกว่าคุณจะนิ่งได้คุณก็จะเจอสิ่งเดิมๆเรื่อยไป ใครที่ไม่เคยเก็บเงินก็จะเจอ ให้เก็บ เก็บยังไงล่ะ เนี่ยมีอะไรบางอย่างมาหย่อน เช่นนะคะ บางคนไม่เก็บเงินแบบทำเพื่อคนอื่นเสมอ แต่ยกตัวอย่างนะ แล้วคุณต้องเก็บเงินให้ได้มากกว่านี้เพื่อชีวิตตัวเอง แต่คุณสงสารคนอื่น แสดงว่าคุณไม่รักตัวเอง คุณก็จะเจอเรื่องของการที่ว่า ให้เขาจะส่งให้คนมายืมเงินคุณ ยืมอีก ยืมอีก ยืมจนกว่าคุณจะรู้สึกว่า ทำไมฉันถึงเจอแต่คนมาขอยืมฉัน จนกว่าคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ ฉันไม่ควรให้แล้ว เป็นต้นนะคะ เฉพาะคนนะ มันไม่ใช่ว่าฉันไม่ให้ทุกคน ให้เฉพาะบางคน แต่บางคนน่ะ เขาให้จนตัวเองไม่มีอ่ะ มันคือการไม่รักตัวเอง ประมาณนี้นะคะ นี่คือ คุณจะได้ เป็นนักเรียน ที่น่ารัก <laughs> ได้เจอกุญแจ ได้เจอประตู ได้เจอเส้นทาง ได้เจอคนที่มาร่วมไปด้วยกันในเส้นทางนี้ เริ่มต้นใหม่ในโลกของคุณที่มันควรที่จะ ทำ หรือมันควรที่จะไปทางนี้ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเปลี่ยน มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ